Thank you to be here. Thank you so much.
เออ
How are you today?
Good fine thank you.
Thank you.
And how are you yesterday?
I'm fine.
I'm fine.
And how are you tomorrow?
Fine too.
<laughs> Okay. Thank you. Bye bye.
เราจะยังยังยัง
กลับมาก่อน
อ่ะเป็นไงบ้างคุณโบหลังจากไปร่ำเรียนมาเกือบสองเดือนกว่า
เอาจริงๆสองเดือนน้อยมากค่ะสำหรับการเรียนหนังสือเนาะก็อ่าเท่าที่ได้ค่ะเอาเท่าที่ไหว
เออ
อยากให้คุณโบยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆ ไม่ใช่เราไป
ไปไปเที่ยว
ไปเจอเจอคนไทย
คนไทยมาเจอหนู
เออ
คือละแวกที่หนูอยู่มันเป็นมันเป็นในเมืองค่ะ มันเป็นแบบว่า
อ่า
feel เหมือนโซนสาทรโซนเอ่อสีลมอะไรเงี้ย แล้วก็ location ที่เราจะไปเที่ยวในลอนดอนมันก็มีเดิมๆแบบ Covent Garden ตลาดนัด มีเป็นเอ่ออะไรประมาณนั้นแบบแค่โซนๆนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนไกลอะไรก็จะเจอนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะมันเป็นโซนท่องเที่ยวอืมหนูไปเรียนจริงๆค่ะพี่ครับ
แต่อย่างอย่างตอนบิวกิ้นเขาบอกว่าของเราที่เจอเขาก็คือบังเอิญแบบ
บังเอิญใช่ ทุกคนที่เจอที่เป็นนักแสดงบังเอิญหมดเลยค่ะ
อาเทศ
เทศไหมเนาะ
เทศก็บังเอิญเทศนี่คือตลกสุดแล้วแบบโบกี้มีเป็นร้อยอะ
ตั้งขึ้นอันเดียวกัน
แล้วสถานีเดียวกันเอ่อโบกี้เดียวกันแล้วแบบเจอตรงหน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไร
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่ดีใจเหรอเจอเพื่อนนักแสดงร่วมประเทศ
ดีใจนะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบว่าโลกมันกลมน่ากลัวแปลกๆบอกมันบอกว่ามันมันแปลกๆป่ะทำไมมันเจอกันแบบจังๆจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
แสดงว่าสิ่งที่โบคิดก่อนหน้านี้ว่าไปกลัวเหงากลัวโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือ
ไม่เอาเลย
สรุปแล้วก็คือ
ไม่เหงาเลยรู้สึกอยากเหงา
<laughs> มีความรู้สึกนั้นด้วยเหรอ
มีความรู้สึกว่าแบบ วันนี้จะได้อยู่คนเดียวไหมนะจะได้แบบ
ซึ่ง
ไม่มี จะต้องมีแหละจะต้องมีคนแบบว่า โบไปทางนี้กันไปกินข้าวอาหารไทย
เออ ทุกวันเลย
เออ
บ่อยมากค่ะแบบ กินอาหารฝรั่งนับวันได้เลย
อืมอ่ะอย่างนี้จะพูดภาษาอังกฤษกับใครเจอแต่คนไทย
เจอหนูพูดกับครูทุกเช้า
พูดกับใครนะ
คือพูดกับครูค่ะ
เอาคุณครู
หนูเรียนเอ่อจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมทุกตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะคือเริ่มเรียนแล้ว จนถึงแบบบ่ายสองครึ่งก็คือพูดแต่ภาษาอังกฤษอยู่นั่นน่ะทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงอยากพูดไทย เหนื่อยเนาะ <laughs> มันใช้สมองพูดตั้งแต่เช้าพอกลับบ้านมาก็ก็พูดไทยบ้างเหอะ
เออ
อืม
ค่ะ
เอาเรื่องเรียนก่อนละกันจะได้ดูจริงจังเรา <laughs> ไม่เราเราเราได้ตามที่เราต้องการมั้ย
อาจจะไม่ถึงเป้าที่ต้องการค่ะ แต่ว่าได้ประมาณหนึ่งได้แบบว่าก็ไม่ไม่อายไม่อายพ่ออายแม่แล้วอะตอนเนี้ย
อืมเพราะตอนก่อนหน้านี้เราไปตั้งใจว่าเราอยากกลับมาสื่อสารได้
ใช่ตั้งใจแค่ว่าเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้ เข้าใจว่าสิ่งที่ควรจะใช้ใน sentence ที่ถูกต้องคืออะไร เพราะว่าเราทิ้งไปตั้งแต่แบบ มัธยมอะค่ะทิ้งไปนานมากกับเรื่องการใช้ grammar อะไรเงี้ยอันนี้ครูเขาก็เหมือนมาปูพื้นฐานใหม่เลย แล้วก็เรื่องคำทรงคำศัพท์นี่คือมันขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าจะได้ใช้ไหมคำศัพท์จะต้องท่อง ซึ่งเราไม่ท่อง <laughs> เราใช้เน้นใช้ชีวิต
เออ
เน้นฟังแล้วก็ถามว่าเออหมายความว่าอะไรเขาก็จะแปลเราจะไม่ search หาค่ะ
แต่ตอนแรกคือทุกคนห่วงว่าโบน่าจะไปเป็นครูสอนภาษาไทยที่นั่น มากกว่าที่
จะไปเรียน
จะไปเรียน
อังกฤษ
ก็มีบ้างมีจังหวะบางช่วงที่ครูบอกว่า it's not a Thai class language นะโบก็แบบ oh sorry teacher มันเพลินนะมันเพลินแล้วเพื่อนเพื่อนที่มาจากต่างประเทศก็จะแบบว่าอยากจะรู้ว่าคำที่เหมือนกันในชาติเรากับชาติเขาคำไหนเหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งได้คำว่าสาระแน
อะไรนะ
อ๋อ
เหมือนกัน
ไปถึงภาษาอังกฤษก็
ภาษา Turkey ค่ะ
ถูก
อ๋อเธอ
Turkish เป็นภาษาเดียวกันแปลว่าสาระแนเหมือนกัน
อืมคำเดียวกัน
คำเดียวกันเป๊ะ
ออกเสียงคล้ายกัน
ออกเสียงคล้ายกัน inner เหมือนกัน
ลองดูสิ
สาระแน
อันนี้ก็อันนี้ inter เลย
แล้วเขาเข้าใจ
อ๋อคือแบบสีหน้ามันต้องไปด้วย
แล้วเขาเข้าใจเขาบอกว่า ใช่เขาบอกว่า it's the same thing เลย
เออ
เออภาษาอังกฤษต้องเล่นใหญ่เข้าไว้เอออ่าอ่ะเป็นไงพอไปอยู่ลอนดอนความเป็นสาวลอนดอนมันเป็นยังไงบ้าง
you same thing
London girl ไหม
Londoner เหรอคะ Londoner London girl มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีความแบบว่าห่วงเนื้อห่วงตัว จะแบบว่าคนอังกฤษจะไม่ชอบเอ่อชาวต่างชาติแหละค่ะ จะมีเรื่องเอ่อ personality การไม่ถูกเนื้อต้องตัวคนอื่น หรือว่าการจ้องหน้าจ้องตาคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราคนไทยเป็นการจ้องหน้าจ้องตาจับเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกติ
อ่ะ
แบบเป็นไงสบายดีไหมแบบอืมมือถึง แล้วก็พูดก็จะแบบว่า เขาจะห้ามถามอายุ ห้ามถามด้วยนะ ซึ่งเราคนไทยก็แบบ my name is Bo Melada I'm twenty-nine years old นางก็แบบครูก็แบบว่า อย่าพูดอายุ ห้ามพูดอายุกัน อังกฤษไม่ถามอายุหนูก็ เอาเหรอ มันเป็นมันเป็น pattern ของคนไทยอะเนาะ อายุเท่านี้ค่ะ นี่นี่ค่ะอะไรเงี้ย ก็เลยได้เรียนรู้วัฒนธรรมครูเข้ามาเยอะบ้าง เยอะอยู่ค่ะ
แล้วทรงผมอืมได้เออ
ตอนไป ตอนไปหลายคน
อยากทำพอรู้สึกว่าเส้นผมมันสุขภาพดีมาก เราก็เลยอยากลองของว่าถ้าเราไปดัดผมลอน
อ่าอ่า
เออ มันคงใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันคงแบบนู่นนี่นั่นขึ้น
เป็นยังไงเนี่ยอธิบายมันใช้ไงง่ายขึ้น
ผมมาม่านั้นเหรอ
ย่อยๆอ่ะ
มันก็เป็นผมลอนไม่ต้องตื่นมาไดร์ผมอะไรเยอะแยะ
อ่า
คิดแบบนั้นที่ไทย
อ่า
แล้ว
ปรากฏว่า
ตื่นมาขยำน้ำทุกเช้าค่ะ
หนักกว่าเดิม
ทำทุกเช้า
โอ้
ผมแบบ คือผมสภาพมันยังดีอยู่นะพี่ แต่แค่มันแบบว่า อย่าหาทำเนาะไปต่างประเทศอย่าดัดผมทำสีก็พอ เนาะ
เออ
แปลว่าแปล
ค่ะแต่ว่าโชคดีผม
อ่า
เออเอออะอย่าง
ผม สวยมาก
พรีเซนเตอร์จะเข้าเหรอเนี่ยสะบัดใหญ่เลย
ครับแพนที
ก็ rejoice สิคะ
รีจอย
ได้
รีจอย
อ่ะแล้วการใช้ชีวิตที่นู่นเป็นไงบ้างสำหรับตัวโบเองได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนธรรมดา
แรกๆยากแรกๆยากหลังๆสนุกเพราะว่าพูดอะไรก็ได้
ทำไม
จะทำตัวอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้วอยู่นู่น
เออ
จริงเหรอไม่มีคนรู้จักจริงเหรอ
จริงค่ะฝรั่งชาวต่างชาติโอ้เยอะแยะค่ะ
แล้วไปทำอะไรประหลาดประหลาดไหม
อะไรอะอะไรที่แบบที่เมืองไทยไม่ได้ทำ
ประประหลาดสุดคือเดินกลับบ้านเพราะว่ามันมืด
อ่า
เรากลับบ้านดึกอะไรเงี้ยไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็แบบสามทุ่มกลับอย่างเงี้ยมันสามทุ่มมันถึงจะมืดใช่ป่ะคะ พอมันมืดปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางกลับบ้านเรามันคนแปลกหน้าเยอะอะไรเงี้ย stranger เยอะเดินประหลาดเลยละกัน
อืม ทำอะไรโอ้
เดินปะล่ะ
พี่เคยเห็นคนแหวกปะ
เออ
แม่งแหวกเลยเลย
ประหลาดเกิน
แหวกให้เราอะนะ
แหวกให้เราเดิน
เพื่อเพื่อแบบว่าให้เขาเกรงกลัวเราเหรอไม่กล้า
ใช่ คือเรารู้สึกว่าพอมันมืดอะเวลาเรากลับบ้านมืดคนเดียวมันต้องเดินอะไรประหลาดประหลาดหน่อยแบบไม่ปลอดภัยว่าคนแหวกแบบ
ไม่ปลอดภัย อ๋อ
ว้าวหนูเออเออได้ผลได้ผล
อ๋อ ไม่คิดหรอกว่าเราสวยเราทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่ moment นั้นไม่สวยค่ะพี่ <laughs> ทำอะไรก็ได้อยู่อยู่ต่างประเทศแบบคนไม่รู้จักอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก็เห็นแบบมีเสียงน้ำตาที่อาเล็กบินไปเซอร์ไพรส์แล้ววันนั้นเราป่วยด้วยเลย
วันนั้นไม่สบายพอได้เจอแบบ
เอ้า
เฮ้ย
อะไร อะไร
ก็นี่ไง
เราไม่
โอ้
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
เราอยากทำท่าทำท่าเมื่อ
ทำท่าเมื่อกี้ไว้
เราไม่ให้อะไรนะใจหล่นไปเลย
กี้อะ นึกว่าใครใช่ไหม
มึงมานี่ดิ
แล้วส่งแล้วส่งแล้วส่งได้ด้วย
มึงมามอบสิมานี่มานี่
ไม่
อะไรเนี้ย
คิดว่าคิดว่าเป็นอเล็กเหรอ
มานี่และนี่คือไทม์ไทยนะคะอ่ะไหนพูดซีแบงกิจมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็อ๋อ it's so good so good yeah
เดี๋ยวเดี๋ยว
welcome so much yeah
and after that
have have room have everything มีบ้านมีห้องแล้วไงเออ
อ๋อไม่ไม่ต้องแล้ว
อะไรวะ
โอ้ย
ถ้าตัดออกตัดออกไปเลย
อ่ะอเล็กไปเซอร์ไพรส์เราวันในวันที่เราไม่สบาย
อ่าไปเซอร์ไพรส์
อะไรไปเซอร์ไพรส์วันนั้นไม่สบายค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนได้เจอคนใกล้ชิดผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย โมโหเลยอะ <laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกำลังใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้ำตาคลอ
เขามาเขามายังไงเขามายังไง
ร้องไห้ เขาแอบแอบมาค่ะคือเขาวางแผนกับพี่พีชชี่เนาะแล้วก็บอกว่าจะมียามาให้หนูก็แบบยาอะไรอะมีหมดแล้วมีครบทุกยาเลยแบบแก้ปวดแก้น้ำมูกไหลอะไรมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยยาเนี้ยเธอไม่มีแน่นอนโบ
อืม
หนูก็อ้าวเหรอโอเค เขาก็เลยโทรมาให้ลงไปรับแล้วก็แต่งตัวนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันสกปรกเนาะเราแบบน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรงอะไรเงี้ย
ยู เน่าๆเลย
คนไม่สบายพี่มันไม่มีแรงจะแบบทำอะไรมันก็นอนอะไรเงี้ยพอลงไปข้างล่างก็เห็นแบบว่าพนักงานที่เป็น
อ๋อ
แบบเข้มๆหน่อยเป็นคนอินเดียอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นึกว่าแบบยาอินเดียเหรอวะ แบบทำไมให้ยาอินเดียมันจะกินยังไงเนาะอะไรเงี้ย เราก็เดินเข้าไปหาเขาเขาก็แบบเออเหมือนเหมือนถามว่าเราว่าจะออกเหรออะไรเงี้ยอ๋ ไม่ใช่คนนี้ว่ะพอออกไปเห็นน้องคนจีนแบบว่าผู้หญิงจีนอะไรเงี้ยนึกว่ายาจีนเหรอ เขานั่งถือเป้กันมาทั้งคู่ในหัวคือจะเอาแต่ยาไง
ในหัวก็คือ เออ
แบบเราก็จะขึ้นไปนอนเลยพอออกไปน้องเขาก็แบบว่าขอบคุณแล้วก็เดินเข้าประตูสวนเราอะไรเงี้ยแบบเอาไม่ใช่ยาจีน
ไม่ใช่
แล้วคนส่งยาอยู่ไหนวะ
เออ
ก็เลยหันขวาไปแล้วก็เจออเล็ก
โอ้
ยาจีนเหมือนกัน
อยากจริงเหมือนกัน
ยาจี
แต่เขายาใจเราไหม
เอ อ
ยาใจคนคุณคุณโบค่ะ
เออ
วินาทีนั้นเห็นปุ๊บไปเจอยาจีแล้วหน้าไงอะไรปุ๊บยังไงแบบ
มันก็แบบโอ๊ย มา ไม่ไหวแล้วไม่สบายพาไปหาหมออะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็โดนเซอร์ไพรส์กลับเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียน
ใช่
เพราะว่าเขาตั้งใจจะไปรับเราที่โรงเรียนตอนเที่ยง
ใช่ จะไปจะเอ๋
ใช่
ระหว่างทางเดินก็เลยจะเอ๋เลยไม่มีโบ แต่ดีที่เขายังไม่ไปถึงโรงเรียนเขาน่าจะเอะใจอะไรสักอย่างแหละค่ะโทรเลยโทรหาแบบ ฝั่งน้องๆเลยว่าโบแบบ เหมือนไม่รับโทรศัพท์หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเหมือนไม่ทักมาอะไรตั้งแต่แปดโมงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นดีใจไหมโบ เพราะว่าพี่อเล็กแบบซื้อตั๋วแบบกองโดนยกถ่ายกองหนังยกยกถ่ายแล้วก็ บินไปโผล่เซอร์ไพรส์เราเลย
คือเขาอะโชคดีตรงที่ว่ากองเขาไม่ได้มีคิวเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ขอโอกาสตรงเนี้ย บินมาหาก็มาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้นก็ก็ ก็รู้สึกดีแต่ก็เกรงใจตัวพี่เล็กด้วยแหละเพราะว่าตั๋วเต๋อมันแพงอะไรเงี้ยแบบ
อ่ะถามจริงซึ้งใจในแฟนคนนี้ยังไงบ้างมันเป็นบทพิสูจน์ไหม
แพงมาก ซึ้งมาก ซึ้งมากเป็นบุญมากเลยที่ได้รู้จักกับอเล็กธีรเดช เป็นบุญมากเลยพี่
เออเขาไปกี่เขาไปกี่รอบละ
ก็ไปสองรอบรอบแรกเซอร์ไพรส์
สามวันปะไม่กี่วัน
สามสามวันก็ก็ก็รู้สึกว่าเออพี่เขาก็ทุ่มเทดีเนาะแบบหรือใจจริงแล้วเขาอยากพักวะ
เออแต่เขาไม่สบายไปนะเออ
เออไม่สบายไป
ใช่รอบสองไม่สบายเป็นแบบแขกตี้มา
แกต
ก็ตอนีแรกก็แบบว่าพี่จะให้หนูไปรับไหมเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพี่แบบเดี๋ยวจะได้นั่งรถถึงเลยสุดท้ายก็โทรมาหาเบบีมารับพี่ปะ หนูว่า
ทำไม
ฮะพี่ไหนบอกไม่ให้หนูไปรับไงแล้วเนี่ยเห็นไหมก็บอกให้ไปรับเอายังไงอะไรเงี้ยนางก็บอกอ้าวพี่นึกว่าหนูจะมารับก็พี่บอกไม่ให้ไป
อ๋อเขาคาดหวังว่าเราจะเซอร์ไพรส์
โอ
เซอร์ไพรส์ก้ว่าก็คือบอกไม่ให้ไปก็คือ
ไม่ไป
ก็ก็ไม่ไป
ไม่ไป
ก็ก็ไม่อยากเป็นภาระ
งงไปหมดแล้วคู่นี้
แบบหนูก็แบบเอายังไงล่ะ
เออ
ก็เธอบอกว่าจะได้มาหาฉันทีเดียวเร็วๆเลยปืดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ย้อนไปย้อนมา
ใช่ก็
แล้วสรุป
อ้าว หนูก็ไม่ไปไงพี่
ก็ไม่ไป
หนูก็ไม่อยากโดนเขาว่าหนูก็แบบโอเค
เออ เขาก็มาเองนะเออ
เดี๋ยวหนูรอแล้วกันนะพี่อะไรเงี้ยรอรับนะอะไรเงี้ย
เออไอ
อ่ะเรื่องกำไรอ่ะ
วันวัน
ค่ะ
วันเกิดเข
เกิดของขวัญ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
า
ของขวัญที่ไม่ได้ให้วันเกิด
เห็นเขาสัมภาษณ์ไหม เออโชว์อวดใหญ่เลย
เออเขาอวดใหญ่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าอวดว่าแฟนซื้อให้หรืออวดว่าจะขายงงมากเมื่อวานชูอยู่จริงๆต่อหน้ากล้อง
ชูอยู่นั่นน่ะ
ถามสื่อมวลชน
อินเสิร์ตแสบตาไปหมด
จริง
แต่ว่าถ้าใครอ่ะ
เอา
มึงไม่ต้องพูด
โอ้
แป๊บนึงเขาซีนหวานอยู่ซีนหวาน
เออเดี๋ยวให้เต้นโชว์เดี๋ยวให เต้นโชว์
นับหนึ่งถึงสิบอ่ะในใจนับหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวฝากให้นับไป
เออเออเออ
อ่ะเป็นไงกับที่เราซื้อให้เขา
ค่ะ
กำไรกำไร
สำหรับกำไลก็หนูออกแบบเอง
เอ้ย
ออกแบบเองดีไซน์เองแล้วก็เป็นพลอยประจำวันเกิดเขาที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ครบยังสิบครบยัง โอเคฝากเพลงไทม์ไทย
แป๊บนึงกำไรยังไม่จบเลย
มันมีความหมายอะไรยังไงบ้าง
คือเข็มลงยังไม่ได้เริ่มใส่นิ้วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
คือความหมายมากมาย <laughs> อะไรวะ
ไม่ใช่
<laughs> ความหมายก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเอ่อโชคลาภเงินทองเสน่ห์เมตตาอะไรเงี้ยเป็นแบบพลอยประจำอะไรเงี้ยล่ะค่ะ
พลอยสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูใช่เป็น pink tourmaline สีเขียวเป็น จำชื่อไม่ได้ชื่อยากๆชื่อ อะไรเออชอบแหละนั่นแหละค่ะ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจเหมือนกัน อ่ะ
แล้วก็อีกเม็ดนึงเป็นเพชรหัวใจอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวแทนเราไปเลย
สีเขียวหมายถึง ตอนให้มีลงคาถามะรักกูหลงกู
คาถาเปลี่ยนใหม่ละค่ะแรกๆเป็นรักกูหลงกูหลังๆเป็นเชื่อฟังกูทำตามกู
เออ โอ้
ทำไมอ่ะ
ยอมกูหน่อยสิอะไร
เออ
อันนี้มันคือเสียงในหัวหรือความในใจ
น่าจะเป็นเสียงในหัวค่ะแต่ดังไปนิดนึง
โบโบมองกลาง
เอออ่ะพอให้เขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
เขากรีดไหม
เขาก็ตั้งใจดูมากๆว่าแบบเฮ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไรแบบอันนั้นคือเฮ้ยทำไมเป็นเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบใส่พอดีเลยมันแบบอุ้ยมันเข้ากับเราเนาะผู้ชายก็ใส่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าทำเป็นคู่ด้วย เขาบอกก็มีเหมือนกัน
ของหนูว่ามีก่อนหนูทำให้ตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าพี่เล็กใส่แบบนี้ก็น่าน่าจะเหมาะกันอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นกำไลคู่ไป
คิดว่าเขาจะมาใส่อวดอะไรขนาดนี้
หนูคิดไว้แล้วแหละหนูเลยทำเต็มที่เลย
อ๋อ
อ๋อกู
ว่าเขาต้องอวดแน่นอน
พอชูก็พอชูกล้องเจอปุ๊บแฟลชมันสะท้อนแบบ
แค่แบบบับ
เออ
เป็นแบบเหมือนสปอตไลท์แวบ
เออ
แล้วมันมันแบบวิบวิบวับวับจริงๆไหม
ใช่ มันมันเล่นแสงเล่นไฟแล้วก็คิดเทคนิคกันมาเยอะ เพราะว่าหนูชอบออกแบบจิวเวลรี่เนาะ
เออ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะคะลองทัก direct message มานะคะ
ใส่งานเลย
เดี๋ยว เสริมดวงด้วยค่ะ
อ๋อมีเติมเติมด้วย
คำว่าเสริมด้วย
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วโบโบจะโบจะกลับไปเรียนอีกไหม
อยากกลับไป อยากกลับไปเรียนนะเพราะว่ามันมันได้ใช้สมองจริงๆอะไรเงี้ยแบบสมองซีกที่เราไม่ได้ใช้มานาน
โบเหมือนกันเรื่องการเรียนคนก็คนก็บอกว่า
take เป็นคอร์สกี่เดือนคะพี่โบ
เพราะสองเดือนค่ะ
เราไปเรียนภาษา
คอร์สเหมือนเดิมเนาะ
ฮะ
เราไปเราเราไปเรียนเรากลับมาเราได้ภาษาแค่นี้หรออะไรแบบเนี้ย
ได้เท่านี้ก็บุญแล้ว จะเอาอะไรแยะ
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะ
เป็นนางเอก เป็นนางเอก
พวกเธอลองไปเรียนดูสิ
เออ
สองเดือนเราได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
เรา
สื่อสารได้ก็ อีกรอบนึง
ใช่อยากไปเรียนอีกรอบนึง
สองเดือนอีกเลเวลหนึ่งถูกไหมคะ
จริงๆโบอ่ะคือก่อนที่จะกลับไทยอะค่ะครูเขาถามแล้วว่าอยากจะ upgrade level ตัวเองไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเรียนได้มาครึ่งเทอมแล้วครูก็บอกว่า upgrade level ได้แล้วแหละแต่โบก็บอกว่าอันที่หนูจะอัปเกรดขึ้นไปอะมันไม่ได้ตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนเราอยาก speaking เนาะอยากจะพูดอะไรเงี้ยอันที่ขึ้นไปมันเป็นเหมือนแบบ เจาะไปในเรื่องอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้แล้วใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากเรียนกับครูคนนี้ต่อไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไวยากรณ์อ่ะ เพราะคุ้นเคยกันแล้ว
ด้วยแล้วก็มันตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนจริงอะไรเงี้ย
สุดท้ายเมื่อวานพี่อะไรบอกว่าถ้าขายบะหมี่ได้แบบว่าขายดีมากเขาแบบว่าเธอโบอยากได้อะไรเขาให้หมดเลย
อ๋อแสน
หนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
หนูไม่เชื่อหรอกพี่
โอ้ย
ซนกว่า
ไม่เขาบอกเลยว่าเขาเขาเขาขายได้แสนกล่องเขาจะแต่งงาน
แสนกล่อง แต่งงาน
อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ว่าไปซื้อเก้าหมื่นกล่องนะ
เป็นคนซื้อเองหรือ
อย่าให้รู้นะ
อาจจะยังนะ
อ๋อ
มันละแสนเลยนะ
อาจจะยังเนาะ
เออ
อ่ะเป็นไงบางบอกถ้าแสนกล่องปุ๊บเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานตรงนี้มันแบบ
ยอมไหม
ตกใจนะ
ทำไมโบดูไม่เชื่อในคำพูดที่พี่ถามกันเลยเนี่ย
มันจะอีกไม่กี่วันนี้สิพี่
โอ้
โอ้
ย
วันละสามร้อยกล่อง
มีหน้าหรอกมี
แป๊บนึงนะ
วันละสาม
ไม่
เธอรู้ไหมวันละสามร้อยกล่อง
ร้อยกล่อง
ไม่มีหน้าหรอกวันนี้ทำไมดูสวยดูผอมดูแบบว่าดูแบบ
เออ
เออ ออร่าจับเนาะ
เออ
ก็คือพร้อมแต่ง
แต่แหวนแต่งงานจะมาเม็ดเท่านี้ไม่ได้นะคะ
เออ
ถ้าเงินไม่พอหนูสมทบทุนได้
ซื้อให้ซื้อให้เหรออ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาโบพักก่อนนะ
ก็ยัง